อีกหนึ่งตำนานกระบะท้ายกว้างพร้อมลุยงานหนักของไทยนะครับผมกับ Mitsubishi Triton มีรุ่นไหนปีไหนน่าสนใจยังไงบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สูงยาวขาวเข่าดีแบบนี้ต้อง Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมกับเลขไมล์เพียงแค่ สี่ร้อย กว่ากิโลเท่านั้นครับเพื่อนๆ ราคาค่าตัวน้องเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนไปเลยครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ตลอดอายุสัญญาตกเฉลี่ยวันละ สี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น คันนี้ครับผม Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดสี่ Plus Ultra ปี สองพันยี่สิบสี่ กับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเพื่อน ราคาค่าตัวน้องอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนไปเลยครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ผ่อนตกวันละ สี่ร้อยหกสิบ บาท เท่านั้น คันนี้ครับผมหน้าหล่อท่อให้มาครับผมกับ Mitsubishi Triton Mega Cab สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม เลขไมล์เพียงแค่ เก้าพัน กว่ากิโลกับราคาค่าตัวน้องเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนไปเลยครับผมเริ่มต้น หกพัน บาทตลอดอายุสัญญาตกเฉลี่ยวันละ สองร้อย บาทเท่านั้น หรือถ้าคุณชอบความคลาสสิกต้องคันนี้เลยครับผมกับ Mitsubishi Triton นะครับผม สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ Plus ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมกับราคาค่าตัวน้องเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนไปเลยครับผมเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาท ตกเฉลี่ยวันละ สามร้อย บาทเท่านั้น
สิทธิพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด ออกรถกับ CarX รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง ปี แถมมีรับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วยค่ะ